สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พวกเรามากันที่ถ้ำวิมานเมฆนะครับ ชมรมคนรักถ้ำกระบี่นะครับผม หลังจากที่เมื่อวานซืนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในต้นคลิปนะครับว่า เรามากันเมื่อสักประมาณ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับ <laughs> 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมมากันไม่ถึง นะครับมาไม่ถึงเพราะว่ามี
ปีที่แล้วประมาณ 10 กว่าวัน
สมาชิกบางท่านนะครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ก็มากันไม่ถึงนะครับ วันนี้มาถึงปากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็วันนี้มีผมนะครับ ผม Guide Nong เหมือนเดิมนะครับ มีพี่ชาติ นะครับพี่ชาติเสื้อเขียวพี่บอมบอมนะครับ ผมแล้วก็มี นี่นะครับ รบนะครับ เจ้าเก่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในถ้ำครับผมว่าจะเป็นยังไง หลังจากเดินมาจากข้างล่างนะครับ เป็นเวลา1 ชั่วโมงนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วนะครับ นี่ปากถ้ำ นะครับ ผมก็ เข้าไปในถ้ำครับ ผม เดินกัน ต่อไปนะน่าจะอยู่ในถ้ำกันประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ ผม ตอนนี้เข้ามาจากปากถ้ำได้ประมาณสัก100 เมตรนะครับ ก็ มาเจอกับ กองหินนะครับ ที่เป็นเหมือนกับเป็น ไม้เท้า ลิซิตคือ ตุ๊กกาย ตุ๊กกายตุ๊กกาย นะครับเป็นตุ๊กกายหมาบุญส่งอีกตัวนึงครับ ที่เรา เจออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนะซูมไปอีกหน่อยซูมไปวิ่งแล้ววิ่งแล้วนะครับ
I'm coming.
Ooh, it's very close to me. No, be there already.
Okay, I'm gonna try to get close.
อันนี้เป็น ตุ๊กกายนะครับตุ๊กกายหมอบุญส่งนะครับ หรือว่าตุ๊กกายป่าใต้นะครับ ผม ตุ๊กกายจะไม่เหมือนจิ้งจก จะไม่เหมือนตุ๊กแกนะครับ คล้ายกับทั้งสองอย่างนะครับ ผม เท้าเขาจะไม่มีผังผืดนะครับ จะมีเป็นเล็บเหมือนกิ้งก่านะครับ แต่ว่า ตัวจะเป็นหนังนะครับ ตัวจะเป็นหนังเหมือนตุ๊กแก นะครับผม
Video.
บุ้มบุ้ม ตอนนี้เราเข้ามาได้ประมาณสัก200 เมตรนะครับ ก็มาเจอของซากปรักหักพังของถ้ำนะครับ ผมแล้วก็ นี่นะเป็นผลึกแคลไซต์นะครับ ที่ขึ้นอยู่ บริเวณพวก flowstone พวกนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ ว่ามัน มีประกายระยิบระยับนะครับผม สวยครับ
Oh,
บริเวณนี้นะครับก็เป็นผนังถ้ำนะครับที่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็นผนังถ้ำที่เรียบมากนะครับ น่าจะโดน น้ำกัดเซาะนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายวิดีโอแป๊บ นะครับน่าจะโดนน้ำกัดเซาะแล้วก็ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ข้างบนถ้ำนะครับสูงจากน้ำทะเลได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ500 เมตรได้ปะ
พันกว่าเมื่อกี้
น่าจะ ฮะ
1,600
1,600เหรอ โอ้โห
ขึ้นชั้นอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นชั้น
แล้วก็ตรงนี้นะครับพื้นถ้ำค่อนข้างเป็นพื้นถ้ำที่เรียบแล้วก็ smooth นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดูนะครับข้างบนนะครับบริเวณที่ค้างคาวบินอยู่นะครับ นี่ก็เป็นรอยน้ำไหลนะครับ รอยน้ำไหลนะครับ เหลือเชื่อนี่สูงมากนะ ยังมีรอยน้ำไหลอยู่
ก็เราขึ้นมาก็เท่าไหร่แล้ว
โน่โน่
ฝั่งนี้
ได้อยู่ไหม
ใช่อยู่
สูงกว่าฝั่ง
โอเคเดี๋ยว
ลึก
บริเวณตรงนี้นะครับเป็น ที่มาของชื่อนะครับชื่อถ้ำวิมานเมฆนะครับเนื่องจาก ใน บริเวณนี้นะครับเจ้าก้อนหินย้อยพวกนี้นะครับรูปร่างก็ คล้ายกับก้อนเมฆนะครับ เลยเป็นที่มาของคำว่าถ้ำวิมานเมฆนะครับผม
น้องไงตะขาบตัวยาวเนี่ย
ตะขาบเหรอ
ตัวนี้ตะขาบมันกิ้งกือเนี่ย มันไม่ใช่กิ้งกือใช่ไหมพี่เจอแบบนี้ไหม อันนี้ตะขาบแล้วเนี่ย
เฮ้ย ใช่ใช่ตะขาบ
ตะขาบมัน
This is centipede
ได้เทียบขนาดไหม
นี่นะครับ เป็น
มันจะกัดนิ้วไหม
เหมือนตะขาบนะครับเป็นน่าจะเป็นตะขาบแหละ นะ
ตะขาบครับตะขาบ
ยาวประมาณสัก
2 นิ้ว2 นิ้ว
8 2เกินว่ะเกิน นะครับ ปกติเราเข้ามาในถ้ำจะเจอแต่
นี่กิ้งกือ
กิ้งกือถ้ำนะ
อันนี้ดูเทียบกับนิ้วเทียบกับนิ้วดู
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเทียบกับนิ้วนะครับ
นิ้วชี้
น่าจะ2 นิ้วครึ่ง หรือว่า ดูเหมือนเกือบ4 เอ้ย8 เซนน่ะ นะครับไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับ นี่ ตะขาบถ้ำ ยาวมากยาวมาก
พลาสติก ต้องเคยเห็นนะ ปกติเราจะเจอแต่กิ้งกือตัวนะ
ใช่ใช่ปกติเจอแต่กิ้งกือถ้ำ
มีกิ้งโครงกิ้งโครงข้างหลังพี่น้อง
ไอโซพอดนะครับผมเจอใน ถ้ำ ไอโซพอด ไอโซพอด เออ Cool. Just about oh two there.
We walked on them.
So maybe นี่ครับขนาด how to see the size.
Now he has no wife, he has no baby. Die Leo.
<laughs> But yeah, one there, one there, one there. It's another big family. ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านในนะครับมุมหนึ่งของถ้ำนะครับ ข้างหลังสวยมากๆนะครับ นี่เป็น flowstone นะครับ เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าหินขอบเขื่อนนะครับ หรือว่าเป็นพวก rimstone นะครับ นี่ฮะ อย่างที่เห็น ผมบอกเลยนะครับว่าเห็นด้วยตาเปล่านะครับ สวยกว่านี้ สวยกว่าในกล้องเยอะมากๆนะครับ
โอเคได้โอเค อันนี้ลุก
เรากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ นี่สวยมาก อยากให้ทุกท่านมาเห็นด้วยตาเปล่าจริงนะครับ สวยมากๆ อันนี้เป็นไข่มุกถ้ำนะครับเมื่อกี้มีแมลงมีจิ้งโก่งนะครับ จิ้งโก่งถ้ำนะครับ เห็นดำๆอยู่นะนี่บริเวณที่มีหินย้อยสวยๆนะครับ Tell me something about this.
Oh, wait, video.
No, just tell me something about this.
Oh.
What you feel?
Yeah, it's out of this world. Every time you turn your corner, there's something new.
Yeah.
Colors, shapes, beyond imagination, really. Best place on earth, caves.
ตอนนี้เราเข้ามาในสุดของด้านหนึ่งของถ้ำนะครับ
อันนั้นตัวอะไรอ้าวมีค้างคาวด้วยนะขี่เลยนะ
ตัวใหญ่
เดียว
สองสาม
สาม
Oh.
แบตแบตแบต
Yeah.
ใหญ่ให้ลูกย้ำมี
Well,
ครับ
come on then. Don't let it.
ตอนนี้เราเข้ามาได้ประมาณสัก400 เมตรนะครับ ก็มาเจอหินนะครับ หลายท่านอาจจะลองจินตนาการดูนะครับ เหมือนช้างไหมนะครับ เป็นหินรูปคล้ายๆช้างนะครับผม สวยเลยนะครับ นี่หัวช้างอยู่ด้านโน้นนะครับ หัวช้างตัวช้างนะครับ
น่าจะโดนน้ำเซาะหนักมาก น้ำคงไหล
ตรงนี้เป็น flowstone นะครับ
Yeah, that's
นี่เทียบกับพี่ชาร์ตอยู่นะครับ พี่ชาร์ตตัวเล็กไปเลยนะครับ เมื่อกี้เรามาจากทางนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นโถงที่ ใหญ่ที่สุดของถ้ำนี้นะครับ แล้วก็เป็นโถงที่ ใหญ่ที่สุดของกระบี่นะครับ เท่าที่ เราค้นพบณปัจจุบันนะครับ โถงนี้ใหญ่มาก
ไปเล่นคอนเสิร์ตได้เลย
นะครับ โถงนี้สูงประมาณสัก30 เมตร 40 เมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็
ความกว้าง
ความกว้างก็น่าจะประมาณเกือบ 30 เมตรเหมือนกันครับ 30 เมตร
พี่บอม
นะครับ แล้วก็ยาว
ไปพี่บอมไหม ไม่เอานะ
ตรงนี้จัดแข่งฟุตซอลได้เลย นี่เป็นก้อนหินที่ร่วงลงมาจากข้างบนนะครับ
โรยน้ำหยด
อันนี้น้ำซอส
หยดลงดิน
นี่ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงไฮไลท์ของถ้ำแล้วนะครับ เป็น หินรูปสิงห์ นะครับ อันนี้เป็นหัวนะครับ นี่เป็นหางสองหางด้วย นะครับ แล้วก็ขา หลายคนก็ชอบมาลอดรูนี้กันนะครับ เพื่อ
เคย
ลอดท้องสิงห์ นะครับ
เขาว่าเคยมาทำนี่ถ้าโหลดทำถ้าโหลดไข่ทองซิ่งก็กลับบ้านจะถูกดีเนี่ย
เยอะ
เขานึกว่าน้องจะโหลดไม่โหลด
นะครับเป็น หินรูปสิงห์นะครับ เลย หินรูปสิงห์มาหน่อยนึง นะครับ ก็มาเจอกับ บัลลังก์ทิพย์นะครับพี่ชาติบอกนะครับผม
บัลลังก์ทิพย์ อันนี้ที่ว่าบัลลังก์ทิพย์นะครับ
สวยมาก แต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ว่ามันมีประกายระยิบระยับนะครับ
เดี๋ยวจะทำให้
ถ้าเลนนี่โอเคเห็นอยู่มั้ง
ห้องทุ่งกว้างกลางตรงห้องทุ่งกลางตรงนี้ครับจะเป็น แทน บัลลังก์ทิพย์นะครับ บัลลังก์จักรวาล ประมาณหนึ่งในจักรวาลนะครับ
ไปแล้ว เราเดินเข้ามา ได้ประมาณครึ่งถ้ำแล้ว นะครับ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ เดินกันช้าๆ ถ่ายรูปไปบ้างอะไรไปบ้าง นะครับ เลย เห็นรูปสิงห์มานะครับ แล้วก็ เลย แท่นบัลลังก์มานะครับ ปีนขึ้นไปก็จะไปเจอ โถงอีกด้านหนึ่ง ข้างหน้าก็เป็น โรบกับ ไว้นะครับ แล้วก็พี่บอม ไว้เราขึ้นหน้าต่างกันก่อนดีไหม ใช่ หินค่อนข้าง เปราะนะครับต้องเดินอย่างระวัง นะครับเอ้ยพี่ชาติอยู่คนเดียวข้างหลังนะ มีเสียงหอบหน่อยนะครับในวิดีโอ โถงนี้นะครับกว้างใหญ่มาก เมื่อกี้มาจากทางนี้นะครับ ทางนี้ก็เดินออกมา เนี่ยเห็นพี่ชาติแล้ว
Hold there.
นิ่งๆเหรอ
ยังไง
ลงมาก่อน
Light up a bit.
Light up.
Yeah, right there. Perfect. สวยมาก
ยมราชเนี่ย
ครับ โอ้แมงมุมตัวเบ้อเร่อเลย แมงมุมแมงมุมแมงมุม นี่ครับตัวเบ้อเร่อเลย ตอนนี้เรา กำลังปีนขึ้นมาที่ชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะฮะ
หัวเข่ากระแทก
เมื่อกี้ผมหัวดังโป๊กเลย โชคดีมีหมวก นี่นะครับทางขึ้น
มันไม่ลื่นเหมือนกัน
ไปทางรูนู้น
นี่ลงทางนี้ก็ได้พอต่ำก็ลงทางนี้ ได้สองทาง
แต่เข้าทางรู ง่ายกว่า หอบเล็กน้อย ไม่น้อยนะครับ หอบเยอะเลย
คริสตัลนะ
ฮะ อะไรนะ
ไอ้นี่คอร์สหรือคริสตัลที่เราเห็น
ตรงไหน
เป็นแผงเนี่ยมาดูดิ
One. เนี่ย ข้างบนนี่หว่า
นี่นะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับผมตรงนี้จะเป็น ผลึกนะครับผม ผลึก คริสตัลนะครับผมเป็นแท่งนะครับใสๆดูแบบนี้ไม่ใสนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปล้างไปเจียในเนี่ยมันจะใส นะครับแต่ว่า มันใช้อะไรไม่ได้นะครับมันเป็นผลึกของยิปซัมนะครับ เราสังเกตได้ง่ายนะครับเราเอาเล็บเนี่ยนะครับไปขูดนะครับเป็นรอยแสดงว่าหินเนี่ยอ่อนกว่าเล็บนะครับ อ่อนกว่าเล็บเนี่ยนะครับก็ เป็น ยิปซัม
7-Eleven.
นะครับ เสียงอะไรเมื่อกี้
ระเบิดเวลา
นะครับ
สัญญาณเตือนภัยครับ
ยิปซัมแล้วก็เราเดินมาฝั่งนี้นะครับก็จะเห็น หินพวกนี้นะครับที่เป็นหิน เหมือนหินแม่น้ำ นะครับตรงนี้สูงสูงมากๆนะครับ หินที่ลักษณะเป็นกรวดมนนะครับ
You go this way?
Yeah,
Okay.
searching for
Take off my cap.
some fossil here. It's possible.
You find fossil?
No, I'm searching for some fossil, but it look possible.
Oh. Yeah. Here, kind of river rock to you and conglomerate.
Yeah, but this is very very high from the
Yeah.
ground already. It's still water. And this place that I thought พี่ชัดอมไปข้างล่างเลย ถึงมันจะขึ้นไง โอ้โห stop stop นิ่ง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  good photo ได้ ไปกันต่อครับ ตอนนี้มาถึง ด้านบนแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ หลุมยุบนะครับเป็นหลุมที่ลึกลงไปมากๆนะครับข้างล่าง น่าจะลึกไป เกิน100 เมตร นะครับผมมองไม่เห็นพื้นนะครับ นี่นะครับ เกิน
เนี่ยมันนับมาบี
100 เมตรแน่ๆนะครับจากตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ไฟบีบอมอยู่นี่ เยี่ยมที่
บริเวณตรงนี้เป็นทางที่เรามากันเมื่อกี้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับข้างล่าง เดินกันต่อครับผมมืดหน่อย ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมเข้ามาที่จุดในสุดของถ้ำวิมานเมฆแล้วนะครับ จากจุดนี้นะครับ ลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นจุดที่เราไม่สามารถลงไปได้นะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้เชือก นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันลึกแค่ไหนนะครับผม นี่ นะครับ เรา มองไม่เห็น พื้นนะครับผมแต่ว่า ถ้าสังเกตดูดีๆมันจะเป็นโถงถ้ำอีกโถงหนึ่งนะครับเป็นถ้ำชั้นล่างนะครับอาจจะต่อกับตรงจุดที่เราเจออีกด้านหนึ่งเมื่อกี้นะครับผม นะครับลงไปข้างล่างยังลงไปได้อีกลึกมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ จะเป็น รูถ้ำนะครับ นี่อย่างที่ปลายนิ้วผมนะครับ ผม เห็นเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งซึ่งก็เหมือนกันครับ เราไม่เคยไปนะครับ ไม่เคยเข้าไป เพราะว่ามันไม่มีทางไปนะครับอันตรงนี้เป็นทางที่เรามานะครับ ก็ ต้องหาเชือกปีนลงไปนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยว จากนี้นะครับก็จะเดินทางย้อนกลับไปทางเดิมครับผม
And where do you live, Outlook?
Look at this, come here, you must come here.
Okay. <laughs>
Careful, careful, careful.
Oh, whoa, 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 whoa.
<laughs> นี่เป็นงูกาบหมากหางนิลนะครับผม เป็นงูที่ไม่มีพิษแล้ว ก็ติด
This is the one that ate the feathers. They were right down there, those feathers.
งูกาบหมากหางนิลใต้นะครับ
เอ้าร่วงอ่ะตกใจอ่ะพี่
โอ้
โอ้โหโดน
อ้าวสู้แล้วสู้แล้ว
ดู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 
ลองนะค่อยๆถอยนะค่อยๆถอยนะ
เขาเป็นงูที่ฉกได้แม่นมาก
Nice survive.
แม่นเลย ตามันดี
คิดดูขนาดค้างคาวบินมันฉกได้อะ
Feather I see not so far. Hey, Guide Nong, what are you doing? You gonna get him? Pick him up?
Okay, I don't want to scare them.
No.
ไปแล้ว
The one I see the other day, bigger than this.
ตัวใหญ่วันนั้น ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยที่ถ้ำ
Yeah, this one is baby.
Big.
ตอนนี้ก็ เดินออกนะครับ มาถึง ปากถ้ำแล้ว ตุ๊กกายเหรอ
นี่ลูกมานี่ตัวเล็กนี่ ตัวนี้ลายเหลืองดำสวยเลย
อุ้ย
เฮ้ย อาจจะเป็น
อุ้ย อุ้ย
ไปนู่นแล้ว
ลูกตุ๊ก
สว่างไหม
ได้อยู่
อ๋อไฟหัวมันสูงเลย
ลูกตุ๊กไก่ครับผม ตุ๊กไก่ป่าใต้ใช่ไหมหมอบุญส่งใช่ไหมเมื่อกี้
นะ
หมอบุญส่งป่ะ ตัวนู้นอะตัวแม่มันอะ
ไอตัวนั้นสีปกติ
เดี๋ยว หน่วยงานเดี๋ยวได้
ตัวแม่สีปกติ
ให้ความร่วมมืออย่างดีเลย
หมอบุญส่ง
มันอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ หรือว่าตัวเล็กมันจะสีอย่างนี้
น่าจะใช่แหละ
ลองถามเขาดูนะ
เสร็จไปนะครับผมสำหรับถ้ำวิมานเมฆนะครับกับ
ไม่บ่ายอ่ะ
รบนะครับพี่ชาติแล้วก็ไว้แล้วก็น้องบอมเอ้ยพี่บอม
4 โมงเย็น
<laughs> นะครับผม
บ่าย4 โมงเย็น
4 ชั่วโมงนะ we have 4 hour about that
ทุกนะพี่บอมนะ
four
Yeah, ครับผม
โอ้
yeah kind of 4 hour นะครับ วันนี้ได้เจอหลาย ๆ อย่างนะครับ เจองูกับหมากหางนิล
ตีที่มันเย็น
นะครับ เจอตะขาบถ้ำนะครับกิ้งกือถ้ำ
พี่บอมอ้อมไหมพี่บอม ไม่อ้อมนะ
จิ้งกกนะครับงู
ก็ที่จะโมงครึ่งกับ
แล้วก็อะไรตุ๊กกายนะครับไอโซพอด
ที่อยู่ ภายในถ้ำวิมานเมฆ
หลาย ๆอย่างนะครับถ้ำ วิมานเมฆ
ลงไม่อ้อมกับพี่บอม
นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เอาได้อะ
ให้พวกเราเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับลบ